พานบูก็จะพาไปลุ้นรอบเหมือนเดิมครับผม ไม่ขึ้นรถด้วยวันนี้ ไหน ประจำตำแหน่งครับผมไปโบ โบ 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 ดังและยิงนะมึงอ่ะ ไหน ไป ลุ้นรอบกันครับผม วิวสวยมากครับผมมีกังหันลมด้วย โอ้ โห แดดก็ร้อนเหลือเกินครับผม เอาโบ เพิ่งถึงเนี่ยไม่ทำอะไรเลยไงโบ โอ้โห พอมาถึงหมายบูนอนแล้วครับผม ไม่ไหวร้อนจัด โบ หอบกินยังไงลูก ดูครับไป ไปรุ้นกัน
มันน้ำเดือดเลยเฮีย
พี่บูแย่ไปแล้วหนึ่ง คนจะรอดไหมครับ
โอ้นั่งก่อนเถอะ
แดดกับคนใครจะร้อนกว่ากันครับผม
ลูกพี่จะเป็นลมอยู่
ร้อนอะไรขนาดนี้ ไปครับดูหลังแรกกันพลาด แต่หัววันเลยครับผม หลังสองอยู่ตรงนี้ไปลุ้นกัน บูนอนแช่น้ำเลยเหรอลูก ไม่ไหวไม่ไหว ไปครับเสียงว่า ดิ้นน้ำบานเลยครับผม เหี้ยหรือปลาหรืออะไรครับผม ของแท้เปล่า
หลังเปียกเลย โหแบบ รอผมเลยอะ
รอบเหินรอบเหิน โอ้โหรอบเหินครับผม
ว่าแล้วเสียงอะไร ไม่เอานั่นนะแบกหนักที่ผาย
เอาหอยเชอรี่ตัวใหญ่ด้วยนะย่างกินโอ้เต่าคู่ครับผม ไปลุ้นหลังต่อไป หลังต่อมา หอยใหญ่หอยใหญ่ ปลาไม่ได้เก็บหอยก่อนครับผม
เอาได้เตรียมพร้อมเลยครับ
ยอดผักบุ้งอีกแล้วไปลุ้นกันต่อ เฮ้ยเฮ้ย หุย หู โอ้โหถ่ายไม่ทันเลยไวจริงๆปลานิลครับผม มีปลานิลเผาแล้วครับวันนี้ ไม่โชว์ก่อนวะ
อ๋อวิจับโซ่ดิ
อย่าหลุด
โอ้ยกลัวเฮียเลย
ไม่มีถุงมือ
เต่ากัดดิ
โดนตบอีกดำหลุด
เดี๋ยวเต่ากัด
นี่แต้มแรกครับผม
หอมจังวะ
ไปลุ้นกันต่อ ตุ้ม ตุ้ม หอย กลิ่นไม่ค่อยดี ย้ายครับผม ย้าย หลังนี้เป็นไง น้ำกระจายด้วยครับผม หอยใหญ่
ไม่ไหวไหมเนี่ย
เอาดิ
ดีเนาะ
หอยใหญ่หอยใหญ่ ดักหนูไง
ไปทิ้งกระมังแล้ว
ทุ่งบัวหลวง
จะหนักอะไรสัก
ไม่หนักเดี๋ยวก็เอาไปไว้รถแล้วนะ
ไอ้โรคลงรถอ่ะ
ยาเปิงไหมเนี่ย พลาด ร้อนขนาดนี้ ปลาอะไรจะมาเข้าไปลุ้นกันต่อครับผม ตุ้ม
รอยคนยามแน่เลย
นะปลาตายติดอยู่นะ
รอบเตียงข้างหลังเลย
สองหลังคู่ครับ มีตุ้มตามมาไหมครับผม อุ้ย มีหลังนี้อะ คู่กันดิ มี <laughs> กระดีครับผมนี่ดูหลังนี้ดีกว่า ช่อน แต้มที่สองแล้วครับผม ตัวเท่าขวดเลยวะ <laughs> ไปลุ้นกันต่อครับผม วันนี้พี่บูเอาครับตามไม่พักเลยครับผม บู หาพี่บูมาเล่นน้ำ สามคนกับหมาอีกหนึ่งตัว นี่ครับร้อนไม่ไหวต้องลงเล่นน้ำแล้วครับผม พอๆกับพี่บูเลย ผลงาน10หลังแรกครับผม
ได้อยู่สองตัว
ได้2แต้มปลานิล1ปลาช่อน1ครับผม ไปลุ้นกันต่อ ลุ้นครับฝึกให้ทำงานคนเดียวครับผม จะเห็นแต้มไหม เป็นไง หวามครับผม มาลุ้นกันต่อครับผมจะได้เห็นแต้มที่3ไหม
ขาดแต่ยังมีปลาอยู่ มีตัวครับ
โอ้ สลิดตัวครับ
งามเลยครับ
สลิดแม่ใหญ่ แล้วก็หอย
หอยครับหอยเก็บเลยครับ
ไปลุ้นกันต่อ
เหมือนจะมีตัว
นี่ยาเปิงไง
ดูตรงนี้มันขึ้น
นี่ ยาเปิงยาเปิง
มีตัวก็ต้องเป็นเต่าครับ
ปุ้ม ปุ้ยอุ้ยสายใหญ่มาแล้วครับผม
บอกแล้วครับ
โอ้ยาเปิง
หญ้าเปิงไงก็ต้องมีตัวครับ
โอ้ไม่ได้เห็นนาน
ไซโลไซโล
ไม่ได้เห็นนานนะผมไซส์นี้
อ๋ออยากเป็นตึงอย่างนี้
เว้ยเว้ย ทำหัวสมองก็ดี
<laughs>
พยายามเลย
เปิดกินข้าว
ดำปิดเลย โอ้ได้เห็นเฮียไซส์ใหญ่กว่าขวดอีกครับผม
ดูครับ
จะเข้าถุงหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ดูกันครับ
ตามด้วย ถุงตามปากนะ
เข้าถุงเปล่าครับผม หางเข้าด้วย
เข้าไหม ออกมา
อ๋อหอยก็ชุด
แต้มที่3แต้มที่4ครับผมไปลุ้นกันต่อ
หอยต้อง ขาดเนี่ย
ปลาซ่า
ขาวหางแดง
พลาดครับผมปลาตายไปลุ้นกันต่อ ดักกลางทางหมดแล้ว
ตรงนี้ถ่ายอะไร ใครไปถ่ายได้ของเรา
ขาด ไป ลุ้นต่อ โอ้ร้อนใช่ปะ นอนในป่าน่าจะเย็นนะเนี่ย บุ้ม โอ้หอยใหญ่
ปลา หอย
หอยแฟดหอยแฟดหอยแฟด หอยแฟดครับผม ย่างจิ้มน้ำจิ้มปลาหมึกย่างครับไปดูกันต่อ ตายแล้วครับผม ร้อนจัด ปลาอะไรปะ
ไม่รู้
อ้วนดีนะเนาะ
ตายยังไงขาด
ทำไมมันขาดปะ ขาดทุกหลังเลย ไปดูกันต่อครับผม
ยากยาก
มีอาการเหรอ
ก็ดี
<laughs> รอบยาวๆปลากระดีครับผม ไปดูกันต่อ นี่ครับผมได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม หลังนี้สวยมั้ย น่าเข้าเลย ตุ้ม นั่นไง ทุกรอบจริงๆ
ต้องตายเลย
ตอง ทุกรอบทุกรอบ ตองกาย
พี่บี้ทำเหยื่อเนี่ย
เฮ้ยอร่อยจะตาย ปลาเห็ด ปลาตอง
เอาลื่นที่ผายปลาเนี่ย
ทั้งหมดลื่นตายเลยนะ ไปลุยกันต่อ เปิงบ่เนาะ นิ่งกึบ
ไม่รอด ยาวได้แล้ว ดึงออกมาเสียบมาไป
นกกระดอด ไปลุ้นต่อ มีอาการครับผมปลาไม่รู้ดิ้นน้อยๆ โอ้โห ปลาสลิด
ทำเหยื่อเลย ทำเหยื่อยังไง
เอาไหม ที่จะเข้าอีก
อย่าเหอะปลาไม่ค่อยได้อยู่ ไปลุ้นต่อ มีอาการครับผม
ใหญ่ตัวเล็กนะ
นี่
มีเหี้ยเปล่า
ตัวใหญ่ตัวเล็กว่างั้น อุ้ย โอ้โห จะหลังสุดท้ายอยู่แล้ว มาสักที สลิดแม่อ้วน ตัวใหญ่ตัวเล็กผ่านขนาดนี้เห็นตูดรอบก็รู้แล้วครับปลาเข้า
ถึงพยายามอะ
ไปลุ้นกันต่อครับผม นี่ครับ เหลือหลังนี้อีกหลังหนึ่งครับผม มีเพลงฟังแล้ว
เอียง
หนึ่งแต้ม
มันเอียง พวกเหยียบมั้ง พวกเหยียบมั้ง
เหยียบอีกแล้ว
รอบเร็วเลย
หลังสุดท้ายครับผม มีอะไรเพิ่มเติมไหม
เอียงตาม
อาจจะนอนนิ่งๆก็ได้ ปุ๊บ โอ้โห มาทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับผม มีปลาด้วยนี่วะ
แล้วถุงนู่น
นี่ ยกขึ้นเลย มาทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับผมไปทำการปล่อยเต่าครับผม ผลงานรวมวันนี้ครับผม พอได้ต้มอยู่ครับ ปลานิลหนึ่งแต้ม ช่อน สองแต้มแล้วก็ปลาสลิดครับผม วันนี้ก็จบทริปไปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวไปติดตามทริปหน้าครับก็จะไปหาอะไรต่อ นี่ครับผลงานรวมวันนี้พอได้ต้มครับผม